พอตื่นนอนขึ้นมามื้อนี้ตาก็ยังบ่ทันมึนเต็มหน่วยจ้ะพี่น้องเอ้ยก็แล่นแต่แล่นแต่มาเฮือนครัวคือเก่าก็มาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำคือเก่านั่นล่ะเอาหน้าข่อยมื้อนี้คือสีเบ่งๆสงสัยมื้อคืนนี่กินเส้นหลายโพดบ่จักตื่นขึ้นมาหน้าไปไข้อึ้งลึงอยู่ <laughs> เช้านี้ก็เป็นเช้าที่เฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะตื่นขึ้นมาเฮาก็มาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำนึ่งข้าวนึ่งน้ำปาไว้แล้วเฮาก็สิไปหาอาบน้ำอาบในเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดงานมื้อทำอิฐแล้วก็มื้อแรกมื้อวานนี้หยุดงานไปแล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดการเฮ็ดงานคือเก่าสู่งานคือเก่าเนาะจ้า
ดากะ
สินึ่งข้าวนึ่งน้ำปาไว้แล้วเฮาก็สิมาปิดฝาหม้อเอาข้าวเย็นมาใส่ก่อนก่อนอื่นเพราะว่าข้าวเย็นที่เฮาเหลือมื้อวานนี่กินบ่หมดปิดฝาไว้ณตอนนี้เฮาก็สิมาแคะมาไงตู้เย็นนี่ล่ะมาหาเบิ่งว่ามีกับข้าวกับน้ำอีหยังน้อในตู้เย็นมื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่านั่นล่ะเฮ็ดกินเองพี่น้องสิ้นหมูปาไว้แล้วๆเฮาก็สิมาทำการไปอาบนงอาบน้ำไปแต่งตนแต่งโตก่อนพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาตอนนี้สามีข้อยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วล่ะเพิ่นก็มาใส่ข้าวใส่น้ำใส่ติ๊บให้นะจ๊ะ
แซง ตัด
ภาพมาธิดาก็ไปหาอาบน้ำอาบในแล้วๆออกมาก็แต่งตนแต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาหั่นมาแคะมาง่ายซี้นหมูที่เฮาแช่ไว้นั่นล่ะมาทำการซอยๆให้เป็นตอนเล็กตอนน้อยนี่ก็นำเสนอเมนูสูตรหมูน้ำตกแบบเร่งด่วนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไปปิ้งเนาะเฮาก็สิทำการซอยๆๆแล้วก็ไปหมักแล้วไปคั่วเลยหั้นนะก่อนอื่นเฮามาซอยซี้นหมูให้มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนซี้นหมูอันนี้ดาก็สิบ่ซอยหมดดอกแต่ซอยไว้ครึ่งนึงแล้วก็สิเก็บไว้กินอีกครึ่งนึงเพราะมื้อนี้เฮาก็สิบ่เฮ็ดหลายหั้นนะเฮ็ดไว้พอดีกิน3มื้อเที่ยงแลงเช้า
มือ
<laughs> นี่ล่ะดาก็สิเฮ็ดกับข้าวแต่ยามมื้อเช้าส่วนมื้อเที่ยงมื้อแลงก็สิกินกับข้าวที่เฮ็ดไว้นั่นล่ะตัดภาพมาตอนนี้ซี้นหมูเฮาก็ได้ซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการปรุงใส่ผงโมโนลงไปใส่ซอสหอยนางรมลงไปทำการขยำขยำพะนางต่างหากของอีฉันนี่ล่ะค่ะยำซี้นหมูเข้ากันดีแล้วเฮาก็สิมาข้ามข้างหมูข้างหม้อใส่น้ำลงไปจักเล็กน้อยพอดีคลุกคลิกเวลาเฮาเอาซี้นหมูลงไปมันก็สิได้น้ำตอนพอดีกันเนาะพี่น้องตัดภาพมาตอนนี้ก็เอาซี้นหมูลงไปก็ทำการโคเล็กโคเล็กโคเล็กก็จะทำการคั่วซี้นหมูไปจนสุกพู้นละระหว่างที่รอท่าหมูสุกดาก็สิมาล้างผักย่างต่างหญ้าที่เอาไว้ใส่ลาบหมูนั่นล่ะที่ไว้ใส่ลาบหมูน้ำตกมื้อนี้นั่นล่ะก่อนอื่นเฮาก็สิล้างผักก่อนน้ำก็ขุ่นๆก็เลยสิเอาน้ำกินนี่ล่ะมาล้างก็สิใส่หัวหอมลงไปนำเพื่อเพิ่มความหอมและรสชาติกลมๆเนาะหัวหอมก็สิเป็นหัวหอมน้อยทุกคนเอ้ยทำการแกะการง่ายอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ก็กว่าสิได้กินข้าวกินน้ำก็สวยอีกคือเก่าคือเดิม
ขยับ ดัก
<laughs> ก็เลยได้บอกสามีว่ามาเอาหน่อไม้ที่ต้มไว้เมื่อคืนน่ะไปใส่จานไว้แน่เพราะว่าสิเอาหน่อไม้นี่กินกับลาบน้ำตกมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าผักย่างต่างหญ้าบ่มีเลยไปมื้อวันอาทิตย์ผักเบิดเพราะว่าไปตลาดสวยสวยบ่แม่นดอกไปค่ำมืดแล้วแม่ค้าจนสิเก็บตลาดแล้วเหตุที่ไปค่ำก็ย้อนสามีนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยนักทีมชาติใหญ่ไปเตะกระต๊อตั้งแต่เช้าจนค่ำก็บ่กลับมาเพราะว่า
ดัก สา
4-5 โมงดาต้องไปตลาด ก็บ่เอารถมาให้ ก็เลยบ่ไป ไปก็ 5-6 โมงแล้ว ตลาดก็ปิดไวหมดแล้ว อิหยังก็เบิดไปแล้ว โอ้ย สูภาพมาตอนนี้ก็สิทำการปรุงรสชาติเด้พี่น้อง
ตัด
ก็บ่ได้ใส่อิหยังหลวงหลาย ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ใส่พริกขั่วลงไป แล้วก็ใส่ผักบั่วหัวหอมของเฮาลงไป แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปจักเล็กน้อย ทำการโคเล่โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน ซิมเบิ่ง ถ้าแซ่บแล้วก็ตักใส่ถ้วยไปเลย ถ้าผู้ใดอยากกินลาบน้ำตก แต่ว่าบ่มีเวลาไปปรุงไปปิ้ง ก็เฮ็ดสูตรนี้ได้เลย บอกได้เลยว่าแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็แซ่บ เพราะว่าหิวข้าว ลาบน้ำตกเฮาก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิทำการจัดใส่จงใส่จานมาเรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเช้านำกัน มื้อนี้ก็ได้กินลาบหมูน้ำตกแซ่บๆ กินกับหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มก็ที่ดาไปหามาแต่วันอาทิตย์ที่แล้วพุ้นล่ะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดดอง แล้วก็สิเอาไปต้มอีกเทื่อนึง หน่อไม้อันนี้ที่ดาเฮ็ดสูตรดองพี่น้อง บอกได้เลยว่าเวลาเฮาเอามาต้มกินนะ โอ้ย บ่เปรี้ยวบ่ส้ม คือกินหน่อไม้สดๆ เลย แซ่บแซ่บ หน่อไม้อันนี้ปะไว้โดนก็ยังแซ่บคือเก่าเด้ ปีที่แล้วที่ดาไปหาก็ได้มา 7-8 ขวด ก็บอกไว้เลยว่ากินเบิดปีก็ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง มันบ่กลิ่นเปรี้ยวกลิ่นส้มเลย กินคือหน่อไม้สดๆ เลย ไปหาปีนี้ก็บ่ได้หลาย ได้ประมาณ 10 กว่าขวดนี่ล่ะ ก็สิเก็บไว้กินเนาะจ้า